ไม่ไม่น่ารอดหรอก
อ่
อืม
เออไม่น่ารอด
า
ครับ
คิดว่าซิตี้น่า
อืม
ไม่น่ารอด
จะ
จริงๆนะผมผมก็ว่าไม่น่ารอดเหมือนกัน
ไม่น่ารอดหรอก
ตอนนี้ไม่มีอะไรที่มาต่อกรซิตี้ได้เลย
โอ้โหซิตี้แล้วยิ่งวิ่งเขากำลังคั่วแชมป์นะ
ถูก
อาร์เซนอลพลาดมานัดที่แล้ว
ต่อให้ซิตี้จะเพิ่งเพิ่งเพิ่งแข่งแชมเปี้ยนลีกมา
ใช่
ใช่
ผมว่าก็ไม่มีผล
ไม่มีผล
ไม่มีผลนัดนี้มันยากนึกออกปะ
เฮ้ยแต่ดีกว่าลีดนะ
ก็ดีกว่าแต่ผมเวสต์แฮมไม่ค่อยดีเลยตอนเนี้ย
ถ้าที่เราเห็นเห็นที่แพ้นิวคาสเซิลมาห้าหนึ่งนะ
คือ ใช่
หนึ่งห้าโอเค
ก็แต่ว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ผมว่า
แมนยูกลับมาหมดแล้วคาเซมิโร่เอริกเซน
ไม่ต้องพูดมั้ง อืม
เอ่อมาซิยาล
ผมมองว่าลีดอะหนีตกชั้น
ครับ
แล้วก็มันมีความกดดันมากของลีดนะ
อืม อืม
แต่ลิเวอร์พูลมันเหมือนพูดกันตามตรงก็ใจมันเหมือนไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
ครับ สบายสบาย คือเหมือนแบบเออแล้วก็ยอมรับสภาพแล้วมั้ง
เออผมผมยังคิดว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ครับคัรับ
บ อ้าววันนี้นะฮะล้มบอลลงสกอร์
ล้มบอลลงสกอร์
ครับก็จะฟันธงฟุตบอลสุดสัปดาห์แต่เลือกมาแล้ว
ครับผม
ครับผม
นะครับ ก็เป็นเกมคู่ที่น่าสนใจแล้วกัน
ในสัปดาห์นี้
ครับผม
ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับอ้าวมีคู่ไหนกันบ้าง
ครับ
ครับวันเสาร์แมนซิตี้เจอกับเลสเตอร์
อ่า
วันอาทิตย์เวสต์แฮมเจออาร์เซนอล
อ่ะ
ครับ
ฟอเรสต์เจอแมนยู
อืม
ครับ
แล้วก็วันจันทร์ลีดส์เจอลิเวอร์พูล
เอาทีละคู่
อ่ะทีละคู่
แมนซิตี้เลสเตอร์ครับพวกคุณคิดเห็นกันยังไงครับเลสเตอร์จะสู้ได้ไหม
โอ้โห ผม ผมบรรยายเลสเตอร์มาสองนัดติดต่อเลยนะ
ซึ่งดีมาก
ไม่ได้เลยผมพูดตรงๆนะน่ากลัวจะตกชั้นมาก
ยังไม่ได้ ตอนนี้มีโค้ชใหม่นะดีนสมิธ
อ่าดีนสมิธอดีตกุนซือวิลล่าแต่ว่าในมุมผมอ่ะตอนนี้ไม่มีอะไรที่มาต่อกรซิตี้ได้เลย
ครับผม โอ้โหซิตี้แล้วยิ่งวิ่งเขากำลังคั่วแชมป์นะ
อืมไม่ได้
ถูก
อืม
อาร์เซนอลพลาดมานัดที่แล้ว
ใช่ใช่
ต่อให้ซิตี้จะเพิ่งเพิ่งเพิ่งแข่งแชมเปี้ยนลีกมา
ใช่
ผมว่าก็ไม่มีผล
ไม่มีผล
ไม่มีผลนัดนี้เต็ม steam ครับ
ใช่
แล้วผมเชื่อว่าสองเม็ดอย่างต่ำ
ต้องมีบ้านบ้านซิตี้หรือเปล่า
ต้องมี บ้านซิตี้
บ้านซิตี้
บ้านโอ้โหถ้าบ้านซิตี้ไม่ต้องห่วงเลย
โอ้โห
นันโยอ่ะ
ผมคิดว่าเหมือนกันดูแบบไม่ไม่น่ารอดหรอก
พื้นที่มีเยอะ
อ่
อืม
เออไม่น่ารอด
า
ครับ
คิดว่าซิตี้น่า
อืม
ไม่น่ารอด
จะ
จริงๆนะผมผมก็ว่าไม่น่ารอดเหมือนกัน
ไม่น่ารอดหรอก อ๋อไปถึงว่าไอ้เลสเตอร์เหรอ
ใช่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 
ถ้านอนขนาดนี้เอาเอานี้เอาน้ำมาราดนี่คือ
ครับครับครับ
คิดว่าซิตี้ได้ชนะประมาณ
อ้าว เออ
ครับ
สามศูนย์นะ
ซิตี้ถล่ม
สามศูนย์
ผมว่าซิตี้มีถล่มเลย
อืม
ด้วยฟอร์มตอนนี้นะก็เลสเตอร์กับแมนซิตี้
ครับ
ครับผม
อ่ะคู่ต่อไป
วันอาทิตย์เวสต์แฮมหนีตกชั้นเจอกับอาร์เซนอลลุ้นแชมป์
โอ้โห
โอ้โห
อืม
ผมว่าอาร์เซนอลมีกดดันเพราะเชื่อว่าซิตี้ชนะมาก่อน
อ่าซิตี้แข่งก่อนวันเสาร์
แล้วก็จะกดดันอาร์เซนอล
ต้องชนะเหมือนกัน
เพราะอาร์เซนอลสัปดาห์ก่อนสะดุดกับลิเวอร์พูลมา สองสอง
ใช่
ผมว่าความกดดันแล้วเวสต์แฮมหนีตกชั้นด้วยบ้านเวสต์แฮม
ใช่
เวสต์แฮมชนะมาไหมอ่ะ
เวสต์แฮมไม่ค่อยดีเลยตอนนี้
ถ้าที่เราเห็นเห็นที่แพ้นิวคาสเซิลมาห้าหนึ่งนะ
คือ ใช่
ใช่
หนึ่งห้าโอเค
ก็แต่ว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ผมว่าคือถ้าพูดถึงอาร์เซนอลก็เขาก็ดีจริงแหละแต่ณวันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะหนึ่งกดดันจากซิตี้
ครับ ครับ
สองคือนัดก่อนสะดุดมันไม่รู้ว่าจะ
ต่อเออจะพลาดต่อไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ผมว่าไม่ง่ายนะ
โอกาสเสมอก็มีนะแต่ผมยังเชื่อว่าอาร์เซนอลชนะได้อาจจะเบียด
ผมคิดเหมือน
อืม
เบียดอะ
กันอืม
อืม
แบบสองหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมว่า สองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย
ผมผมผมคิดเหมือนกันนะ คิดว่าชนะชนะประมาณ
อืม
อืม
สามหนึ่งอ่ะ
ครับ
เพราะถ้าถ้าพูดถึงเกมที่แล้วที่แพ้เสมอลิเวอร์พูลอะ
อ่า
ถ้าไม่ใช่เจอกับลิเวอร์พูลอะผมว่าก็เขายี่สิบนาทีสองศูนย์แล้วอะ
ครับ
เออเออ
มันอาจจะไม่ใช่เกมแบบนี้แล้วไงเออ
ครับคล้ายกันผมก็ยังคิดว่าสุดท้ายอาร์เซนอลจะยังดีกว่า
ครับ
จะเฉือนได้ผมว่ายังรอด
อย่างเอออาร์เซนอลรอดแต่
ครับรอดอาร์เซนอลรอดอาร์เซนอลรอดคิดว่าอาร์เซนอลรอด
อันนี้ไม่รอดนะ เอออันนี้ไม่ตอนนี้กองเชียร์อาร์เซนอลไม่รอดคนนี้
ครับครับครับ
อยู่สูงอะ
อ่า
โอ้
คู่ต่อไปฟอเรสต์หนีตกชั้นเจอกับแมนยูลุ้นที่สาม
แมนยูกลับมาหมดแล้วคาเซมิโร่เอริกเซน
ไม่ต้องพูดมั้ง อืม
เอ่อมาซิยาวโอเคอาจจะมีแรชฟอร์ดที่ไม่รู้สมบูรณ์พอหรือเปล่าได้ลงไหมนะ
อืม ผมว่าไม่จำเป็นอะแรชฟอร์ด
ไม่น่า
เออ
ไม่จำเป็น
ผมว่าแมนยูชนะเล่นบ้านฟอเรสใช่ไหม
ใช่ไปเยือน
อาจจะเหนื่อยอ่ะอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ชนะแมนยูชนะครับ
ใช่ ผมเชื่อว่าไม่ขาดไม่ถล่ม
เออไม่ขาด
แต่เฉือนได้อาจจะหนึ่งศูนย์อะไรเงี้ย
ใช่เพราะ
อืมเป็น
อืม
ฟอเรสเล่นในบ้านดีเ
อย่างนั้นอ่ะ อืมดี
อืม
ล่นในบ้านดีเคย
ดีอืม
นั่นด้วย
เสมอแมนซิตี้ด้วยในบ้าน
คิดว่ายูไนเต็ดเหมือนกันคิดว่าชนะประมาณ
yeah yeah
สองศูนย์
สองศูนย์อ่าอ่า
brother yeah brother yeah ผมว่าหนึ่งศูนย์เพราะหลังๆเทนฮากตอนนี้ผมว่าเขาไม่ได้เน้นสวยงามแล้ว
เน้นผล
อืมอืมเล่นเลยใช่ใช่
เออเขาเน้นผลเลยแต่ขอแค่แบบเออครองบอลอยู่กับทีมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ครับผม
คู่สุดท้ายวันจันทร์ครับ
ลิเวอร์พูลเหรอโอ้ย
ลีดเจอลิเวอร์พูลลีดหนีตกชั้นลิเวอร์พูลลุ้นไปพื้นที่ยุโรปหน่อย
อ่า
เล่นบ้านไก่
บ้านลีดส์
ลีสโอ้โหลีสโดนมาอีกแล้วเอ้ยแมตช์ที่แล้วโดนไหมวะ
โอ้โห ก็โดนดีห้าหนึ่งไง
โดนคริสตัลพาเลซไง โดนทีมคุณอ่ะแพทริกเว
ใช่ใช่
เออเอาทีมกูแชร์เลย
ล่า
พัตติเวลาโดนไล่ออกไปแล้วล้อสั้นนะ
อ๋อเหรอ
ไม่แต่ว่า คือผมว่าจะหวังลิเวอร์พูลอ่ะมันยากนึกออกปะ
ลีส เฮ้ยแต่ดีกว่าลีสนะ
อืม
ก็ดีกว่าแต่ผมผมมองว่าลีดอ่ะหนีตกชั้น
ครับ
แล้วก็มันมีความกดดันมากของลีดนะแต่ลิเวอร์พูลมันเหมือนพูดกันตามตรงก็ใจมันเหมือนไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
อืม อืมครับ สบายสบาย คือเหมือนแบบเออแล้วก็ยอมรับสภาพแล้วมั้ง
เออผมผมยังคิดว่าโอกาสเสมอสูงมากคู่เนี้ยแต่ถ้าจะชนะก็ยังเลือกลิเวอร์พูลแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เยอะผมว่าไม่เยอะ
โอ้โห เออผมผมเองว่าลิเวอร์พูลเฉือนอะผมว่าเธออาจจะเหนื่อยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าลิเวอร์พูลเฉือนสองศูนย์นี่เฉือนปะวะ
อืม อืม ไม่เฉือนสองศูนย์ไม่เฉือน
แบบไม่ได้ยิงต่อเนื่องอะเออแบบ
สองศูนย์นี่สบายสบายเลย อ๋อท้ายเกมอ่
นิ่ม
เออแบบอะไรเงี้ยแบบสกอร์ความหาเออแบบว่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่ไม่น่าง่ายเท่าไหร่อ่ะ
า อ่า อ่า ครับนั่นโยอ่ะ
คิดว่าลิเวอร์พูลสองสองหนึ่ง
คิดว่า
อ่าอันนี้เฉือนนี่
เออเสียประตูเสียประตู
ใช่ใช่
เฉือนเออเออเออ
เสียประตูเออเออ
ต้องเสียอืม
นะก็สี่คู่นะฮะ
สี่คู่ลองดู
สำหรับล้มบอลลงสกอร์ของเราในสัปดาห์นี้เดี๋ยวดูกันว่าใครแม่นบ้าง
ใช่ครับผม ครับ
อ่าใครรอดใครไม่รอด
ใครรอดใครไม่รอด
ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าทายได้น้อยที่สุดก็จะมีบท
ผม
ใช่อาร์เซนอลจะรอดไหม
ลงโทษ เออไม่ ไม่น่ายังไงฝากกด subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็แล้วก็
นี่หลับจริงแล้วจริงๆนะเนี่ย
ฝากฝาก
ใช่หรอจริงแหละ
เหมือนง่วงอะ
ฝากอ่า ดูแล
รู้
ดูแลผู้ใหญ่ที่บ้านที่ครอบครัวด้วยนะฮะ
เออ หลังๆเออก็
ถ้าถ้ามีผู้ใหญ่ที่บ้านที่ครอบครัวก็อยากจะให้เอาใจใส่เขาหน่อย
ส่งภาษาไปถึงที่บ้านด้วย ใช่ใช่อย่าให้เขาทำงานเยอะมาก
นะครับแล้วก็อย่าอย่าเอ่ออย่าให้เป็นภาระคนอื่นนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนยังไงฝากดูด้วยนะไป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 
เออ เออฝากด้วยฮะเออไปไปไปรับไป
ไปไป
<coughs> เล่นเหมือนซะด้วย